สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดเดินป่าสวยๆงามๆนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็มีเล่มแรกครับเป็นเหล็ก Chipper Steel ครับเพิ่งทำเสร็จมาแค่เล่มเดียวนะครับส่วนเล่มที่สอง สาม สี่เป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนนะครับ ยังราคาเดิมกันนะราคาเดิมกันนะครับ เหล็ก Chipper Steel ตัวนี้เป็นไซส์กลางนะครับ พร้อมฝักมีด อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง ส่วนเหล็กใบเลื่อยวงเดือนนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง นี่ครับเล่มที่หนึ่งนี่ ทรงโบวี่ เป็นงานทิ้งผิวไฟ เป็นงานประณีตนะครับดูจากการเก็บงานปาดผิว นี่ เป๊ะนะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่ แปดจุดเก้า นิ้ว ใบกว้าง หนึ่งจุดแปด นิ้วสันอยู่ที่ หกจุดห้า มิล เป็นงานตีไล่ปลาย ด้าม ไม้พยูง สวยงามมากนะครับสีแดงเข้มและมีลวดลายของเนื้อไม้นะครับ นี่ครับ มันพอดีนะครับไม่หนักและไม่เบาไซส์นี้แหละครับ ที่พกเข้าป่าพกเดินทางงานแคมปิ้งไม่น่าเกลียดนะครับ พกง่ายไม่หนักเอวนะครับเก็บไว้ในรถ ก็ เก็บไว้ได้เบ็ดมิดชิดนะครับเพราะเป็นไซส์ปานกลางนะครับถ้าใหญ่เกินไปนะครับจริงๆเนี่ยการพกพกพามีดไว้ในรถนะเป็นอาวุธนะครับ ตำรวจจับนะครับ เราต้องเลือกไซส์พอดีพอดีนะครับ แล้วก็เก็บให้มิดชิดนะครับ แล้วเวลาตำรวจถามเราก็ตอบเขาได้บอกว่าเราก็พกเอาไว้นะครับเพราะว่าสภาพของมีดที่เราพกไว้อะมันไม่ได้อยู่ในสภาพในการใช้งานนะครับ แต่ถ้าท่านถืออย่างเงี้ยทะเลอะทะล่าออกรถพกไปนั่นไปนี่โดนแน่นอนครับ โดนแน่นอนหรือเหน็บเอวไว้นี่โดนแน่นอนนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเหน็บเอวได้แต่เอาไว้เข้าป่านะครับเพราะในป่าไม่มีตำรวจนะครับ นี่ใส่ใส่ฝักก็จะสวยประมาณนี้ครับ เหล็ก Chipper Steel เหล็กต้านสนิมนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาท ต่อมาครับเล่มที่สองเป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนนะครับเป็นทรงมีดอินเนบนะครับ ทรงมีดเหน็บแต่เราแต่ง เว้าตรงสันเนี่ยครับนี่ครับแต่งคมหลอกให้เฉยๆ มันเลยดูเป็นกึ่งเหน็บกึ่งโบวี่ ถ้าโบวี่หลังจะต้องยกแต่นี่หลังไม่ยกนะครับเรียบเท่ากันทั้งหมด เป็นงานผิวไฟคมขัดกึ่งเงานะครับ ใบมีดยาว เก้าจุดสอง นิ้ว กว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิล safeguard ทองเหลือง ด้ามไม้พยุง ใส่หมุดสองตัว มีรูร้อยเชือก ไม้เป็นไม้ชิ้นเดียวกันไม่ได้ต่อนะครับไม่ได้ประกบ ที่อื่นค่ายอื่นผมเห็นหลายค่ายเลยเอาไม้สองชิ้นซ้ายขวามาประกบกันทั้งที่มีดเป็นด้ามกัน นะครับเวลาใช้งานไปมันแตกนะครับแตกตามรอยรอยต่อนะครับ ต้องเป็นไม้ชิ้นเดียวกันแล้วก็มากลึงขัดมือให้เป็นรูปนะครับรูปมือรูปเว้า ตามร่องมือ นะครับทำยากกว่าจะเสร็จนะครับพิถีพิถันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเนี่ย ถูกเหมือนได้ฟรีครับทำไมผมถึงพูดบ่อย ทำไมผมถึงพูดบ่อยในคลิปว่าถูกเหมือนได้ฟรีก็มันถูกจริงๆครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแล้วการเก็บงานนะครับ วัสดุแต่ละอย่างครับ ของดีๆทั้งนั้นนะครับ ต่อไปเล่มที่สามครับทรงเดียวกันขนาดเท่ากันเป๊ะนะครับเพียงแต่ว่าเป็นขัดขาว ขัดขาวกึ่งเงาเห็นไหมครับนี่ครับ เล่นเงาให้ดู ใบมีดยาว เก้าจุดสอง กว้าง สองจุดหนึ่ง สันอยู่ที่ ห้า มิล เวลาเราขัด ขาวสันมันจะหายนะครับ ความหนาของใบมีดมันจะหายไปนิดนึง ด้ามไม้พยุง สีเข้มออกโทนมืดนะครับสีแดงเข้มเข้มเลยนะ ออกโทนมืด เป็นรอยเป็นรอยมือละ <laughs> เช็ดก่อนนะครับ เป็นรอยมือ ขัดขาวมีอยู่สองใบสองเล่ม เล่มที่สี่เหมือนกันครับขนาดเท่ากันนะ ด้ามสีคล้ายกันอีกนะครับ สีแดงเข้มจนมืดเลยนะครับ สวยมากๆสวยจริงๆ มามาดูทบทวนราคากันอีกรอบครับเล่มแรกเหล็ก Chipper Steel ครับเหล็กแข็งต้านสนิมครับราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท เล่มที่สอง สาม สี่เป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนนะครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจเล่มไหนทักทายมาได้สวัสดีครับ